เนี่ยคุณผู้ชม
โอ้โห
ยาวไหมไหนลองเอาศอกมาสิ
เกินศอก
เอาลองศอกเอาลองศอกมาวัดครับ
อุ้ยศอกเราใหญ่ <laughs> คุณผู้ชมสุดยอดจริงๆ
โอ้โห ยาวจริงครับคุณผู้ชม
หนึ่งเดียวในประเทศ
หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับอือหนึ่งสองสามอ้าวชิมรสชาติเป็นไงเอา
มา เดี๋ยวเรามาลอง อือหือ
ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สุริสาชาแนลนะคะ
ครับอ่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้ครับ
อ่า ตอนนี้อยู่ที่คลองน้ำไหลนะคะ อยู่ อ่า ตรงนี้เป็นช่วงของมอสมบูรณ์นะคะ
ครับ
อยู่ อ่า ก่อนถึงจะไปคลองลานค่ะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้เรามาหาร้าน
ครับ
อ่า ลุงน้อยคนสู้ชีวิตนะคะ ไอติมราคา ยี่สิบ บาทที่ว่ายาวเท่าศอกเลยค่ะคุณผู้ชม
อุ้ยจริงเหรอครับ
จริงค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ไอศครีมเนี่ยสิบสอง
ออกมายาวเท่าศอกเลย
สิบสองก้อน เขาเรียกว่าอะไร สิบสอง สิบสอง ลูก เอ
สิบสองลูกยี่สิบบาท
อค่ะ
โอ้โหขายไปได้ไงครับเนี่ย
ยี่สิบบาทค่ะ ถูกมากๆค่ะ แล้วก็เอ่อ
โคตรถูกเลย
ขายแบบในรถแบบอีต๊อกรถไถแบบนี้เลยนะคะค่ะก็
โอ้อันนี้คือจุดขายเลยนะฮะ
ใช่จุดขายเลย ก็เอาวันนี้เรา เอ่อ ตักกลับกลับกำแพงเพชรนะคะก็เลยมาเจอกับพี่ชายนะคะ
ครับ ครับผมอันนี้น้องน้องสาวนะครับไม่ใช่ไม่ใช่แฟนครับเดี๋ยวเราไป
เป็นน้องสาว
ไปชมกันนะครับว่าไอศครีมยาวเท่าศอกเนี่ยจะน่ารับประทานแค่ไหนนะครับ ติดตามรับชมนะครับ
ไปเลยค่ะ
ลุงน้อยนี่ขายมากี่ปีแล้วครับ
สามสิบสี่ปี
สามสิบสี่ปีโอ้แล้วปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบปีแล้ว
เจ็ดสิบ
โอ้โห อันละสิบบาทนะครับนี่ครับ
สิบบาท
ครับผม ก็ขายบนรถอีอีต๊อกนี่ สามสิบสี่ปีเลยครับ
ขายวุฒตอกเรียมันตั้งแต่ปีพศสองพันร้อยสี่สิบสามอะสำล้อขาด
อ๋อขายตั้งแต่สามล้อเหรอฮะ
ตอนแรกสายสามล้อก่อน
อ๋อครับผม โอ้เริ่มจากสามล้อนะแล้วก็มาลุยต๊อกนะครับ
เราสามล้อมาก็ดัดแปลงเอาตอกออก
อ๋อครับผม นี่ครับ ใครที่มาแถวคลองน้ำไหลนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนี่ครับ
ไปครับ
อย่าพลาดเลยร้านนี้ครับ ใส่นมนะครับแล้วก็มีถั่วนะฮะ อันนี้เป็นสูตรแบบดั้งเดิมเลยนะครับที่ผมเคย
สูตรสูตรสูตรเดิมนะครับ
ใช่ครับ
ไม่เคยเปลี่ยนเลย
ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับสูตรนี้ครับ
ไม่ไม่เปลี่ยนเลย
โอ้นี่ลูกค้าใส่ถุงนะฮะ
ใส่ถุง เปลี่ยนหน้าผ้าเขาซื้อหลายๆอันก็ใส่ถุงไปอะไปเผื่อกันที่
ครับอืม นี่ลูกค้าสั่งสี่อันนะครับ
สี่อัน
ครับผม สี่สิบบาทนะฮะ
สี่สิบ
นี่ไงฮะ วันละหนึ่งถังใช่ไหมครับที่ขายเนี่ยครับ
วันละหนึ่งถัง
โอ้
สองหมุน ถ้าขายหมดก็สองพันกว่าบาท
โอ้ขายหมดที่สองพันกว่าบาทนะฮะ
สองพันกว่า
อืม ขายถูกอย่างนี้มันจะได้กำไรเหรอครับ
ทั้งหมดนี่ก็ได้พันกว่านี่กำไรขายหมดนะ
อ๋อขายหมดนี้ก็ได้กำไรกำไรพันกว่า
พันกว่าพันร้อยมั่งพันห้าสิบหกสิบอะไร
ครับผม
ถ้าไม่หมดก็แปดร้อยเจ็ดร้อย
โอ้
มันไม่เสียเพราะว่า
ครับผม
เราก็อัดไว้
อันนี้มันสามารถเก็บได้หลายวันนะครับถ้าไม่หมดเนาะ
เก็บ โอ้โหไม่ไม่เป็นไรเลยครับทำหมุนแล้วนะ
ครับ
หมุนแล้วเราใส่ตู้เย็นไว้ไม่เป็นไรเลย
อืม อันนี้เราไอ
เป็นเป็น
ทำเองหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ทำเองได้เนื้อไอติมนะ
ครับผม
แต่อะไรต้องซื้อเขาทุกอย่าง
อ๋อเนื้อไอติมที่ทำเองหมดเลย
ทำเอง
นะฮะ นี่ครับ
ครับ
อืมนี่ครับ <laughs> มามาทานบ่อยไหมครับร้านเนี้ย
เพิ่งมาเหมือนกันค่ะ
เพิ่งมาเหรอ
มากลับมาเยี่ยมบ้าน
ครับ อ่าเนี่ยครับดูห้าบาทนะครับ
ห้าบาท
ห้าบาทยังมีนะฮะ
นี่บางทีเด็กมันไม่มีเราก็ตักให้มัน
โอ้ครับผมบ้าไปแล้วครับราคานี้ขายได้ไงครับห้าบาท
อย่างเงี้ย
กี่ลูกครับห้าบาท
สามลูกเลย
สามลูกห้าบาท ก็ถือว่าถูกนะฮะดูดีครับ มันไม่มีนะฮะราคาเนี้ยห้าบาท
ห้าบาทขายขายทุกวันเลย
เนี่ยครับ ห้าบาท
นี่อย่างห้าบาท
เนี่ยน่ารักมากเลยห้าบาท
เนี่ยห้าบาท
ลุงน้อยขายเอากำไรมาจากไหนเนี่ย
ครับเอากำไรมาจากไหนครับ
เนี่ย
เออปกติก็มีต้องมีสิบบาทอะ
เนี่ยได้ เนี่ย
โอ้โห
ผมขายตั้งแต่ห้าบาทไป
นี่ห้าบาท
ห้าบาท
อ่าเดี๋ยวเรามาชิมกันกันนะครับว่า ไอศครีมนะครับของลุงน้อย ราคายี่สิบบาทยาวเท่าศอกนี่จะเยอะขนาดไหนนะครับ นี่นะฮะ นี่ก็ ดัดแปลงมาจากไอ จากท่อเหรอครับ ท่อน้ำใช่ไหมฮะ
ท่อน้ำ
โอ้ครับผม ไอเดียดีมากเลยครับ
มันจับไม่ได้
ครับ มันยาวนะฮะ
ยาว
ครับผมเราต้อง ดัดแปลงเอาไอ้นี้มาใช้นะครับ
ใช้ ใช้ดัดแปลงงานที่บ้านนะ
ครับ
ธรรมดาทำ ตอนออกเขาใช้สองคนไม่ใช่คนเดียว
โอ้
ใช้ดัดแปลงออกใช้ดัดแปลงนะ
ครับผม ไอ้ยาวเป็นศอกแบบนี้นี่ขายมากี่ปีแล้วครับ
โอ้โหตลอดเลยนะครับตั้งแต่ขายมาเนี่ยนะมีตลอดนะแต่เขา
โอ้
คนเขาไม่ค่อยรู้นะ
ครับผม คนไม่ค่อยรู้นะฮะ
ไม่ค่อยรู้
นี่ครับ
สมัยก่อนเนี่ยนะอันเนี้ย อันเนี้ยสิบบาทนะเนี่ย ขายใหม่ๆทีแรกเลยอะ
สิบบาทเหรอครับ
สมัยก่อนเนี่ยสิบบาทเนี่ยขายทีแรกเลยอะ
โอ้ ทีแรกเลย
ทีแรกเลย
สิบบาทนะฮะ
สิบบาทเนี่ยทีแรกอะอันนี้ของมันขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยอะ
อือหือ ครับ
ถ้าถามแม่ลูกค้านะเก่าๆจะรู้เลย
โอ้
ถ้าเก่าๆก็จะรู้ว่าแต่ก่อนที่นั่นละสิบบาท
ครับ เนี่ยฮะ
เนี่ย
ขายมาสามสิบสี่ปีนะครับ
สามสิบสี่ปี
ก็คือตอนนี้คือมีสองร้านใช่ไหมฮะ
ครับสองร้านลูกสาวร้านนึง
ลูกสาวร้านนึง แล้วเขาขายยังไงครับ ลูกสาวครับ
เขาขายสายแม่นาลีครับ
สายแม่นาลีเหรออืม
ไปสายทางโน้นนะแต่ไม่รู้เขาวิ่งถึงไหนนาบอกคำมาทางโน้นนะ
นาบ่อคำนะฮะ อ่าครับแค่ผ่านไปก็ชื่อเดียวกันหรือเปล่าฮะ
ชื่อเดียวกันนะ
อ๋อ ชื่อเดียวกันนะครับ
แต่เขารถพ่วงข้าง
อ๋อ เป็นรถพ่วงข้างไม่ใช่รถอีต๊อกแบบนี้นะฮะ
รถพ่วงข้าง ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม เรียบร้อยนะฮะ
เรียบร้อย
กี่ก้อนนะครับ
สิบสองก้อน
สิบสองก้อนนะครับ สิบสองก้อนยี่สิบบาท หาที่ไหนได้ครับ ราคานี้ครับ ไม่มีนะครับ ในประเทศไทยนี่ร้านเดียวนะครับ ร้านนี้ร้านเดียวครับ นี่ใส่ด้วยถั่ว นะฮะ นี่ครับ
รับตัวละหนึ่งปุ๊บ
นี่นะครับ
นั่นเลย
มันจะยาวขนาดนี้นะฮะ คุณผู้ชม ไม่ธรรมดานะครับ ยี่สิบบาท ถือว่ายาวมาก ถือว่ายาวมาก อืม นี่ มา มา ใครจะมาชิม อันนี้ มาชิม
ใช่ใช่ใช่
เร็ว เนี่ย คุณผู้ชม
โอ้โห
ยาวไหม ไหนลองเอาศอกมาสิ
เกินศอก
เอาลองศอก เอาลองศอกมาวัดครับ
อุ้ยศอกเราใหญ่ <laughs> คุณผู้ชมสุดยอดจริงๆ
โอ้โห ยาวจริงครับคุณผู้ชม
หนึ่งเดียวในประเทศ
หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ อือหือ
สุดยอด
สุดยอด
เอาจริงๆกินได้สามคนนะ
ในในราคา ยี่สิบบาท
ใช่
สามคน
สามคน
เหรอฮะ โอ้โห
โคตรคุ้ม
สุดยอด โคตรคุ้มเลยนะฮะ นี่ครับ
อากาศร้อนๆแบบนี้
เอามา เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ
ต้องมาดู ดูดิคุณผู้ชม
<laughs>
<laughs> ต้องจับแบบนี้เหมือนท่อนไม้
เออ เป็นท่อนไม้เลย
<laughs> อ่า
โอเค
นี่ โอเคมา
อ้าว หนึ่ง สอง สามอ้าวชิมรสชาติเป็นไง
เดี๋ยวเรามาลอง
เอา
อือหือ
อืม
อืม มันหอมวานิลาด้วยนะ อร่อยมาก เป็นรสชาติแบบว่าโบราณมากๆเลย
เป็นไงรสชาติ
อร่อย
อร่อยนะ อืม
อร่อยแบบโบราณเลย
ร้อนนี้สดชื่นเลยครับ
แล้วก็เขาไม่ได้มีแค่ไอศครีมนะคุณผู้ชม เขามีข้าวเหนียวด้วยนะคะ
อ่ามีข้าวเหนียวด้วยเนาะข้างในเนาะนี่ฮะเนี่ยให้ดูไส้เลยเนี่ยเห็นไหม
ใช่ อือหือ
มีข้าวเหนียวว่า มันเป็นสูตรโบราณแท้นะครับคุณผู้ชม
อากาศร้อนชื่นใจ
อืม
อร่อย
นี่ ครับนะฮะ
ใหญ่มาก
อืม อร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อย เยี่ยมเลยต้องมาลองกันนะครับสุดยอด อ่าก็ใครที่อยากชิมนะครับก็มากันได้นะครับที่อ่าอำเภอคลองน้ำไหลนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็จะขายอยู่อ่าริมทาง
ริมถนนเลย
อ่าริม
สายเนี่ยสายแบบเส้นใหญ่เลยตั้งแต่วังทองนะคะ
อ่าครับ
อ่าวิ่งตั้งแต่วังทองเนี่ยสิบโมงครึ่งนะคะคุณผู้ชมวิ่งยาวยาวๆมาเรื่อยจนคลองสมบูรณ์เอ้ยมอสมบูรณ์นะคะจนถึงคลองน้ำไหลสิ้นสุดหกโมงเย็นนะคะ
อ่าครับมากันได้
อืมคลองน้ำไหลวิ่งวิ่งสิ้นสุดที่คลองไอ้ด้วน อืม
โอเคก็
นั่นแหละ
นะครับ
นะคะมาอุดหนุนกันได้เลย
มาดูกันมาดูกันได้เลยนะครับก็ คลิปนี้ก็ขอบขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดี